ราคาข้าวล่าสุดประจำวันที่ 3 สิงหาคม 2565 ขอบคุณข้อมูลจากกรมการค้าภายใน ข้าวเปลือกหอมมะลิปี 6465 สุรินทร์ 14,000 ถึง 14,800 บาทต่อตัน โคราช 14,500 ถึง 15,000 บาทต่อตัน อุบลราชธานี 13,600 ถึง 14,300 บาทต่อตัน ศรีสะเกษราคาปรับลงมาอยู่ที่ 14,300 ถึง 16,000 บาทต่อตัน ข้าวเปลือกเจ้านาปรังปี 65 นครสวรรค์ 9,300 ถึง 9,400 บาทต่อตัน พิจิตร 9,000 ถึง 9,300 บาทต่อตัน พิษณุโลก 9,000 ถึง 9,200 บาทต่อตัน สุพรรณบุรี 9,300 ถึง 9,400 บาทต่อตัน อยุธยาราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่ 9,400 ถึง 9,500 บาทต่อตัน ข้าวเปลือกปทุมธานีปี 65 นะคะ นาปรัง สุพรรณบุรี 10,000 ถึง900 ถึง 11,000 บาทต่อตัน ชัยนาท 1,500 ถึง 11,000 บาทต่อตัน ลพบุรี 10,000 ถึง 1,300 บาทต่อตัน ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวปี 6465 ขอนแก่น 10,000 ถึง 1,500 บาทต่อตัน อุดรธานีราคาปรับลงมาอยู่ที่ 9,500 ถึง 1,300 บาทต่อตัน สกลนคร 10,000 ถึง 1,300 บาทต่อตัน หมายเหตุราคาข้าวเปลือกณความชื้น 15% ค่ะ ถ้าไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการขายให้พี่ๆน้องๆชาวข้าวทุกท่านโทรสายด่วน 1569 ได้เลย คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้ะ บ๊ายบาย